กินกันเรื่อยๆครับต้อนรับอากาศหนาวครับผม บรรยากาศดี
มีคำถาม
ๆว่า
ฮู้บ่เห็ดเกิดจากหยัง
เห็ดเกิดจากเชื้อรา
บ่แม่น
ไม่หยังเกิดจากหยัง
เอามีมุกอีกแล้วเหรอ
เห็ดเกิดจากความเหงา
ฮะ
ไอ้ยะ
ได้อยู่บ่
เชฟมือปุ้มๆ
ม้วนต่อ
สวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับ กับ เมนูต้อนรับหน้าหนาวครับผมนี่ครับ เอาแบบ ง่ายๆนี่แหละครับผมหากินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บบอกเลยครับผมนะครับมีพริกมาล่าครับผม ที่พี่นูเพิ่นฝากไว้ให้ตอนเพิ่นมาเที่ยวไรเรือไฟครับผม ที่ว่าย่างไอ้จระเข้นะครับผมย่างจระเข้เสร็จเพิ่นก็ฝากไว้ให้ต่อซิมกันแซ่บๆครับผมหอม เราเรียกว่าหอมอยู่นี่ครับ มันจะเป็นคล้ายๆพริกป่นบ้านเฮาแหละแต่มีกลิ่นมาล่าครับผมในการอยู่ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็น สามชั้นพันเห็ดหยังนะเห็ดเข็มทองครับผม สามชั้นพันเห็ดเข็มทองก็สิมีข้าวจี้ครับผมข้าวจี้ สูตรแบบปรุงแซ่บๆปรุงไข่นี่ครับกับปั้นเขาไว้ละเรียบร้อย อยู่กับเชฟมือปุ้มๆครับวันนี้ ครับแล้วก็ คุณครูเด็กน้อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวออเดิร์ฟก่อนครับผมออเดิร์ฟย่างเห็ดก่อน เห็ดอย่างนะแพ้วอันใหญ่ๆนี่ห้องบ่ถือจักเทื่อ
ออรินจิ
เห็ดออรินจิ เห็ดกิมจิวะ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็หมูกระทะอีกแล้วมื้อนี้ มือเว้นมือ
เอ้าคือว่าหาแค่แก้วเดียว
โอ้มันจุพื้นที่ให้
เชฟมือปุ้มๆจัดให้แล้วครับ นะครับ นี่ทีเด็ด นัวนะ ทอดจิรอครับจิปม เนี่ย
มาเด้อ
ตัวละ2 บาททอดเรียบร้อย
แก้หนาว หมูกระทะค่ะ
แก้หนาวว่าหนาวทุกวันเลยวะ
หนาวทุกวัน
เติมหนาว
ใช่ครับ
แม่ไม่กิน
นี่ครับ แถวมันไหมมะม่วนโซ่นะไหม
โอ้
ที่เห็นในเฟซบุ๊ก
สามชั้น
ค่าอัน
พันเห็ดอย่างวะ
ค่าไปออกงานวัดได้อยู่
เห็ดเข็ม ไหน หัวนี่แซ่บด้วยนี่ บอกหมายถึงม้วนใส่เห็ดไหมเสียบมา
เอา เดี๋ยวคมเอา
โมนาอยากโซ่สเต็ปอีกโซ่สกิลอีก
บ่ได้ละบ่ได้ละ
อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเชฟมือปุ๊บปุ้มเพิ่นสิโซ่
บ่
skill การม้วนหมูครับผมเนี่ย
หนึ่งสอง
เบ้ย
ได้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 
ได้
เดี๋ยว
เอามาเสียบเห็ดอันนี้มาที่นี่อย่างวะ สามชั้น
สามชั้น
พัน สามชั้นพันเห็ดเนาะเห็ดเข็มทองนี่ละ เฮาบ่ต้องเห็ดซอสอย่างเลยครับเพราะว่าเฮามีน้ำจิ้มอยู่แล้ว
เบคอนมันแพงโพด
เบคอนแพงครับเอาหมูสามชั้นก็ได้ เขามีน้ำจิ้มอยู่แล้ว
อันนี้เฮ็ดได้แต่ว่าต้องล้างมือก่อน
แมนนี่แพ้วๆซุปมาล่าน้ำบัดสีย่างนะ เออซุปไปเลยพริกมาล่า
เอาจักสองอันนี่ใส่อันหนึ่งเดียว
อ๋อไม่หนึ่งใส่สองสามอันก็ได้
มันเปลืองไหม
เออใส่ไปเลย
เอาให้จำนี้
เราทำกินเองนะเราไม่ได้ทำขายนะ
จริงๆตอนใหญ่กว่านี้ได้
แม่นเพราะมันจึงเต็มคำไหม
เอาสองอันก่อน
นี่ละ แก้ว ซุปมาล่าเลยวะนี่
เลยค่ะ
ไปย่างเอามานี่
ฝึก
เอาถ่านขึ้นบนแล้ว นี่ละ
จริงๆเขาต้องเห็ดน้ำให้มันเปียกกว่านี้ได้เพื่อสุบมันข้าสั้นเดียวพริก
มันต้องมีน้ำซอสมันต้องมีน้ำซอส
แมน
บอเดี๋ยวเราจะมาชุบอีกก็ได้
บ่ได้ปรุง
ไปย่างให้มันฉ่ำก่อนไปวาดนี้
เอาก็ไปย่างกระทะนั้นเหรอ
นี่ เอาเห็ดออกข้างก่อนเลย
มันสิบ่ทันใจนะ
ได้อยู่เออถ้าเบิ่งสิปีนบ่ทันพุ่นล่ะบัดนี้ฮะ แล้วเราสิจี้เขาจี้ไว้พร้อมครับผม เนี่ย ตอนแรกเราสิเอาเข้าไปย่างให้มันแบบ ได้ที่ก่อนจักหน่อย ครับแล้วเราจะมาชุบไข่นี่นะไข่ผมปรุงมาแล้วนะ สูตรนัวเลยล่ะครับ ในการเลยล่ะ ไปว่านี่เอาเข่าใส่ไว้ก่อน กินกันเรื่อยๆครับต้อนรับอากาศหนาวครับผม บรรยากาศดี
มีคำถาม
ๆว่า
ฮู้บ่เห็ดเกิดจากหยัง
เห็ดเกิดจากเชื้อรา
บ่แม่น
ไม่ยังเกิดจากยัง
เห็ดเกิดจากความเหงา
ฮะ
ได้อยู่บ่
<laughs> เซฟมือปุ้มปุ้ม <laughs> โอ้เอามาจากไหนวะ โอ้ยวะไปกุมโกโปรอยู่ตั้งนานมาจากว่าแบตมืดนึกว่าเครื่องเสีย <laughs> มาครับมา ย่างแซ่บๆน้องกันครับผม มีเห็ด
อันนี้เราบ่ต้องเห็นหยังเลย
สามชั้นพันเห็ดเนาะแล้วก็
บ่แม่น
โรยพริกมาล่า
เฮาวางไว้บ่ต้องเห็นหยังเลย
แม่นแล้วเราก็บ่ได้กิน
บ่มันมีพริก
อ๋อฮึ โอ้5 บาท10 บาท <laughs> 5 บาท10 บาทก็เอา
มันมีพริก
เออ
เฮาบ่ต้องเห็นหยังเลย
<laughs>
เอาลงและถ่ากินอย่างเดียว
เฮ้ยแสดงว่าข้าวจี่นี่บ่ต้องได้พริกเองนี่
แม่น
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้บ่ต้องพริก
บ่ต้อง
โอเคได้ได้ ก้อน รู้เรื่องอยู่บ่ก้อน <laughs> เฮ้ยผ้ามันคอก้อนหายไปไหน
ปวดหัว ปวดหัว
ผ้ามันคอก้อนหายไปไหน มาครับหมูทางนี้ก็จวดจาดกันแล้วทางนี้
เอา จิ้มปลาเนื้อจิ้มหมูย่าง
อื้อหือ เบิ่งขึ้นฮอดเชอรี่ขนาดเลยเชอรี่ไปเข้าค่าย <laughs> 2 วัน มาครับมาสุดยอดครับผมเมนูยามหนาวครับผมมีหยังดอกขึ้นยังบ่ออกขึ้นฮอดหมูกระทะโลด แต่ว่าที่แซ่บที่สุดก็คือนี่ละจีรอนี่ครับสุดยอด เอาไหมฮะไป ในการ
ยอด
โอเคครับผม เบาเบาเบาครูเบา
เห็ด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 
เห็ดอะไร
เห็ดเกิดจากความเหงา
เบอร์
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับเห็ดเจกระจืดจากความเหงา นี่ครับ สามชั้นพันเห็ดเฮากับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่ะหน้าตาโอ้โหสุดยอดเลยครับผม โอเคเดี๋ยวใส่จานไปให้เชฟมือปุ้มๆเพิ่นชิมก่อนครับเพิ่นเป็นคนเห็ดครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอดแต่อันนี้ออกจะไม่ไหม้นิดนึงนะอันนี้นะ <laughs> ข้าวจี่เฮากำลังหอมๆเลยครับผม สุดยอดสร้างบรรยากาศได้อยู่บ้านนี่แหละครับครับ ช่วงนี้ยามหนาวครับผมครับ สร้างบรรยากาศเดี๋ยวให้เชฟมือปุ้มๆชิมก่อนนะ ปุ้มๆบายลูก
กลายเป็นวลีกลายเป็นไอ้
<laughs> เออ
เอา
น้ำเลย
ฮะ
บาย
ที่มือพุ่มเลย
ชิมชิมชิม
อ๋อบาย
<laughs>
มุกมุกมุก
เชฟเห็ดเกิดจากอะไรครับผม
โอ้ไม่เก็ตเลย ถามแม่ดิ
แม่เห็ดนี่เกิดจากหยัง อ้าวงงงง
สตาร์ท แม่กูว่าไอ้เล่นจะเล่นอะไร
เอาแล้ว เห็ดเกิดจากหยัง
เหตุเกิดจากความเหงา
แม่เข้าใจบอกเห็ดจะเกิดจากความเหงานะ
มันเป็นความชุ่มชื่น
<laughs>
กินก่อน กินก่อน
โอ้นายหยิบอันไม่ไหม้ไปนะปุ้มๆนะ ในการ คือเป็นอะไรรสชาติหอมเนาะหอมมาล่าเนาะ
ข้าว
ข้าวเดียวมืด
ข้าวเดี๋ยวว่า
<laughs> ยายถือคิงนะ
จิ้มจิ้มแล้วเนี่ย
<laughs> ยายถือคิงยายถือคิงนะ เอ้าน้ำฝนมา เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
ฮะ
แม่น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 
ขวดนมอยู่ในบ้านในบ้าน น้ำฝนมาชิมอะไรนี่เร็วเร็วเร็ว
น้ำฝน น้ำฝน
ต้องเรียกตั้งนานทำไมไม่มาน้ำฝนมาชิมนี่ก่อน เร็ว
มาหาน้องซอกน้อง คำที่สอง
นี่ครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อบัดนี้ แม่ชิมบ่สามสั้นนี่
เขายังบ่ว่างเขามีแต่น้ำแข็งอยู่ย้าย
เสือแซ่บ
เขาสั่งเขาแล้วเขาบอกว่า หมดไม่เห็นทางใส่ เป็นไง
ได้ ครับ
มาที่นี่ จะหน่อยแรงมากเหรอ
อืม
แก้ว
นั่น มาเอามา ฮะบายบาย
อุ้ย
อืมมาล่ามันแซ่บว่ะ เฮ้ยส่งสามสั้นไว้พันอีกเนี่ย
อุ้ย
เอาหน้าพันก็ได้เอาหมูพันก็ได้ ไปไหน ไปการเนาะ ได้การเนาะได้การ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คักคักคักครับผม
ใส่กระเทียมอีก
นี่ครับ
จริงๆต้องใส่ลายกว่านี้เลยเนาะ
ใส่หยัง
ยังบ่เผ็ดปานใด
พอดีนะเขาอะ เนี่ยจิ้มจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่ง บิวเดี๋ยวว่าห้องบิวมาชิมก่อนเดี๋ยวโอ้มืดเราพันใหม่ดีกว่า เอานี่ไว้ให้บิวชิมดีกว่า โอเคแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะฝน มากินเห็ดย่างเร็ว
นี่มาชิมดูซิว่าอร่อยไหม
ชิมไหม เห็ดพันเบคอนนี่ เนี่ยเดี๋ยวให้อันหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าอะไร
ตั้งอันหนึ่ง
เฮ้ย คนละอันกินคนละอัน
ไหนอ่ะ
มาใกล้ๆมา
นี่ไงสามชั้นพันเห็ด
มันร้อน
ไม่ร้อนเย็นแล้วเป่าดู
มาใกล้ๆ
อ๋อ
ตอก น้ำฝน
หมากอะไรนะฝน
หมากอะไร
ไม่ใช่หมากชมพู่หมากละทัน <laughs> แล้วฝน
ไม่
รู้จักละทันหรือเปล่า
ใช่หมากละทันละทัน
<laughs>
ใช่
แล้วฝนรู้จักไหมหมากอะไรนี่ ฮะ
หมากกระทัน
หมากละทันรู้จักไหม
มันกินแล้ว
เอาไปถามแม่แม่หมากอะไร
กินเลยนะฝน
กินแล้วจะไม่รู้จักไงว่าหมากอะไร
หมากละทัน
หมากกระทัน พุทรานะฝนพุทรา
<laughs>
หมากกระทัน
พุทรารู้จักไหมรู้จักพุทราไหมนั่นละทัน แล้วน้ำฝนรู้จักไหมละทัน
มีเห็ดย่าง
<laughs> น้ำฝนกินไหมข้าวจีมานี่มานี่มานี่นี่ต้องเอาให้เลยอันนี้ให้น้ำฝนก่อนเลยเอาเลยฮะ ไม่กินเหรอ อิ่มแล้วเหรอ พ่อกลับยัง เหรอ มามาครับผม แซ่บๆน้ำกันครับผม กำลังสุกคักๆเลย ยายเอาก่อนบ่ ยายเอาไหนเขาเอาซุกหรือบ่ซุก บ่ต้องเอาแบบนุ่มๆบ่
เวฟไหมมันถึงนุ่ม
ฮะ เอานุ่มๆบ่ โอเค มาล่ามือปุ้มๆสิจัดให้เบิ่งครับมื้อนี้ เชฟมือปุ้มๆนะ
ข้าวบ่มีสด
โอ้ เฮาบ่มีซอสเป็นบ่เฮาคลุกน้ำจิ้มเนื้อย่างก่อนแล้วก็คลุกพริกมาล่าลงไปนะ
อันนี้คือสูตรนะ
โอ้สูตรจากทางร้านนะ
เดี๋ยว
กินแบบอร่อยๆนะหน้าตาแบบอร่อยแบบ
บายบายปุ้มๆ
ต้องแบบเอียง45 องศา
ไปได้
แล้ว
เผ็ดเผ็ด <laughs> ได้การเนาะ
กินได้อยู่กินได้อยู่
โอ้เฮ้ยเฮาต้องเบิ่งยี่ห้อนะแพ้วเบิ่งมากินจากซองก่อนนะวะ
บอกปกติเขาบอกกินเผ็ดไงอันนี้โอเคอยู่
อ๋อ เด้เบิ่งอยู่ฮะนี่บ่ใน Lazada จาก20-30 บาทเขาเจ้าขายอยู่
อ่านบอก
<laughs> บ่ภาษาจีน <laughs>